สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับ Toyota Alphard นะครับทำไมคนรวยชอบใช้ Alphard ที่เป็นรถศูนย์ Toyota มาดูกันนะครับ รถเนี่ยเราก็มอบความมั่นใจนะครับ การรับประกันยาวนานที่ถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่เรารับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ และที่สำคัญครับ ซื้อรถกับทางเรานะครับนำเข้าแท้ๆ โดย Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และที่ Toyota ธนบุรีนะครับ ของเราก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายขายนะครับ ใบเสร็จใบกำกับภาษีออกให้เต็มจำนวนตามที่ลูกค้าจ่ายเงินเข้ามาจริงเลยนะครับ แล้วก็รถนะพื้นฐานทุกคันเหมือนกันหมดนะครับ เป็นเครื่องไฮบริด 2005 250 แรงม้า E4 ขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าอัตโนมัติ รองรับน้ำมันได้ถึง 91 นะครับ แล้วก็รถก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องมองรอบคัน 360 องศาให้ด้วยทำให้มองเห็นได้ง่ายเวลาที่เข้าจอดภาพคมชัดแจ๋วนะครับ ภายในเปิดมานะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถภายนอกเป็นสีเทานะครับ ภายในจะได้เป็นสีดำนะครับ มีเก้าอี้ไฟฟ้า 4 ตัวเลยนะครับ Full Option นะครับ มีเบาะเป่าร้อนเป่าเย็นมีนวดให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวคู่หลังนะครับ นวดเฉพาะคู่หลังนะครับ ส่วนเป่าร้อนเป่าเย็นมีคู่หน้าด้วย แล้วก็มีรีโมท detachable tablet ควบคุมแอร์เครื่องเสียง ม่านบังแดดไฟเพดานต่างๆนะครับ นี่ครับเครื่องเสียง JBL 15 ลำโพงมีให้แบบนี้ทุกคันเลยนะครับ นี่จอเพดานนะครับแอนแอนมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ภาษาไทยมีให้ทุกที่เลย ช่อง HDMI ไว้เชื่อมต่อดู YouTube ได้นะครับสำหรับจอหลัง ช่อง HDMI ตอนหน้าก็ไว้เชื่อมต่อดู YouTube ได้นะครับ แต่รถวิ่งภาพจะตัด มี HUD ทุกคันนะครับ จอแสดงความเร็วและข้อมูลที่กระจกบังลมหน้า หน้าปัดเห็นไหมครับ มีภาษาไทยหมดเลย นี่เครื่องเสียง JBL 15 ลำโพงนะครับ เมนูต่างๆ ภาษาไทย มีแผนที่นำทางมาให้ด้วย ไม่ต้องกลัวว่าถ้าจะหลงทางใช้แผนที่นำทางในรถได้ภาษาไทย มีเบาะเป่าเย็นเป่าอุ่นได้ มีพวงมาลัยอุ่นได้ มี USB-C ชาร์จไฟได้ถึง 7 จุดรอบคัน มี Wireless Charger นะครับ แล้วก็มีเกียร์ไฟฟ้าเข้าง่ายไม่หลงเกียร์นะครับ พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังปรับไฟฟ้านะครับ สะดวกสบาย มีพรมปูพื้นมาให้จากโรงงานจากประเทศญี่ปุ่น มีกระจกมองหลังดิจิตอลนะครับ เป็นกระจกมองหลังธรรมดาก็ได้ เป็นดิจิตอลก็ได้เวลาที่ขับกลางคืน นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังเชื่อมต่อ Wi-Fi มาให้จากโรงงานของ Toyota แท้ๆนะครับ มีสวิตช์ปรับเบาะแถวที่ 2 เวลาที่เราจะยกเบาะแถวที่ 3 ขึ้นจะได้ไม่เกะกะ มียางอะไหล่มาให้เผื่อต้องเดินทาง และสำหรับท่านที่ใช้รถศูนย์นะครับ เรายังมีแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับ เอาไว้ติดตามรถค้นหาตำแหน่งรถนะครับ จองคิวนัดหมายเช็คระยะล่วงหน้าได้ ดูประวัติงานซ่อมย้อนหลังได้ มีบอกจำนวนเลขกิโล มีบอกจำนวนลิตรของน้ำมันที่เหลืออยู่ในถัง และยังผูกแต้มกับ The One Card ของเซ็นทรัลได้ครับ ซื้อรถศูนย์สบายใจครับ